อยากปลูกทุเรียนไว้กินเองให้สำเร็จให้มีลูกออกลูกออกผลให้ได้กิน ให้ทำแบบนี้นะครับผมใช้ใจปลูกครับรอดแน่ครับ ครับผม สวัสดีพี่น้องชาวสวนยุคใหม่ผู้สนใจการปลูกทุเรียนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับต้นทุเรียนต้นรักของผมอีกคือเก่าเช่นเดิมนะครับผมอีกคือเก่านะครับ มาอยู่ในต้นทุเรียนของต้นสุดที่รักของผมนะครับ อยู่ในสวนเนี่ยก็ปลูกทุเรียนไว้ทั้งหมดประมาณ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง ต้นนะครับผมในสวนทั้งหมดนะครับผม ครับมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมการปลูกทุเรียนไว้กินเองให้สำเร็จนะครับ จะต้องทำแบบนี้นะครับ ก็คือหนึ่งข้อหนึ่งเรื่องของการตัดรากขดนะครับ นะฮะในเรื่องของทุเรียนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของซ้ำๆนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอแค่เราเรียนรู้มันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่เราไม่ควรทำนะครับ มันก็จะไม่มีอะไรมากหรอกนะครับผมมีอยู่หก เจ็ด แปด เก้า สิบอย่างนะครับ ครับผมข้อแรกก็คือเรื่องของการตัดรากขดนะครับ การตัดรากขดก็เพื่อ ให้เขา แตกแตกรากใหม่นะครับ เขาจะได้แตกยอดเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็เขาเขาจะไม่นั่งแท่นนะครับผมถ้าเราไม่ตัดรากเนี่ย มีโอกาสที่เราปลูกทุเรียนไปแล้ว ทุเรียนจะไม่แตกยอดนะครับ แล้วก็อาจจะตายได้นะครับผมเรื่องของการตัดรากข้อหนึ่งนะครับ ข้อสองนะครับก็คือ เราจะไม่ใส่ปุ๋ยจนกว่าทุเรียนจะแตกใบอ่อนนะครับ หลังจากการปลูกนะครับ พอเราปลูกไปแล้วนะครับ ผมประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ โดยประมาณหนึ่งเดือน ทุเรียนจะเริ่มแตกยอดอ่อนขึ้นมานะครับ ช่วงนั้นเราถึงจะเริ่มใส่ปุ๋ยให้ได้ครั้งอ่าเริ่มใส่ปุ๋ยให้นะครับผม นะฮะแล้วก็การใส่ปุ๋ยเนี่ยเราจะไปใส่ตอนที่ใบเขาตันแล้ว หรือว่าใบเขายอดอ่อนๆก็ใส่ใส่ได้นะครับ แต่ว่าให้ใส่ตอนที่แตกยอดแล้วเท่านั้นนะครับ ส่วนปุ๋ยทางใบเนี่ยให้ได้ครับผมให้ให้ได้นะครับ แล้วก็การใส่ปุ๋ยทุเรียน เวลาที่เราใส่แล้วนะครับหนึ่งรอบใบเราใส่ครั้งเดียวพอนะครับ อย่าใส่ซ้ำหลายครั้งนะครับ ไม่เช่นนั้นจะทำให้ทุเรียนปุ๋ยเกินแล้วก็ตายได้นะครับ ผมเพราะว่าผมเคยทำมาแล้วครับ จากประสบการณ์จริงนะครับ ใส่ปุ๋ยสองครั้งในหนึ่งรอบใบนะครับ ภายในหนึ่งเดือนนะครับ ทุเรียนตายนะครับผม ข้อที่สามก็คือ อย่าให้น้ำขังโคนทุเรียนนะครับ คนปลูกทุเรียนมือใหม่จริง ๆ บางคนเนี่ยไม่รู้จักนะครับ แล้วก็ไปปลูกทุเรียนนะครับ แล้วก็ทำเหมือนทั่วไปนะครับ ให้น้ำท่วมโคนทุเรียนนะครับ อันนี้บอกเลยว่านะฮะทุเรียนเกิดโรครากเน่าโคนเน่ามีเชื้อราเข้าซ้ำเข้าทำลายแน่นอนนะครับผม นะฮะข้อที่สี่ก็คือ อย่าใส่อย่าใส่ปุ๋ยคอกสดนะครับ อย่าใส่ปุ๋ยคอกสดนะครับคำว่าปุ๋ยคอกนะครับผมปุ๋ยคอกสดเนี่ยนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเราเอาปุ๋ยคอกสดๆจากอ่าอย่างเช่นขี้วัวนะครับ เอาขี้วัวไปตากแห้งนะครับ แล้วก็บอกว่า แล้วก็เอามาใส่นะครับ ขี้วัวที่แห้งไม่ได้หมายความว่าขี้วัวไม่ได้หมายความว่าผ่านกระบวนการหมักแล้วนะครับผมอันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับ ขี้วัวแห้งนะครับบางทียังไม่ได้ผ่านกระบวนการหมักก็มีนะครับผมฉะนั้นถ้าจะใส่ขี้วัวให้เอาไปหมักก่อนส่วนวิธีการหมักนั้นเป็นยังไงก็ไปศึกษาดูกันเอานะครับหรือว่าจะเป็นขี้วัวในคอกที่มีอายุเก่าแล้วนะครับหกเดือนแล้วแปดเดือนแล้วหนึ่งปีแล้วนะครับอันนี้ใส่ได้นะครับแต่ว่าควรจะใช้ร่วมกับไตรโคเดอร์มาด้วยเพื่อฆ่าเชื้อราในขี้วัวนะครับผม ข้อที่ห้าก็คือเรื่องของการให้น้ำครับ ทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่จะต้องการน้ำแบบสม่ำเสมอนะครับแต่ไม่ได้ ไม่ต้องการมากจนเกินไปหรือว่าน้อยจนเกินไปนะครับสม่ำเสมอหมายความว่าดินจะต้องชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดตลอดนะครับผมอยู่ตลอดเวลานะครับ ดินชุ่มอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ว่าห้ามแฉะนะครับแล้วก็ห้ามดินแห้งเด็ดขาดนะครับไม่งั้นทุเรียนเนี่ยจะ ไม่สวยไม่งามหรือว่าป่วยเป็นโรคได้นะครับ นะครับผมข้อที่หกก็คือห้ามถอนหญ้าให้ทุเรียนนะครับผม นะฮะทุเรียนเนี่ยสำคัญที่รากนะครับผมรากทุเรียนจะสำคัญมากนะครับแล้วก็รากของทุเรียนส่วนหนึ่งจะเป็นรากของ อ่ารากหากินรากอากาศนะครับที่อยู่บริเวณผิวดินนะครับเป็นรากที่สำคัญมากนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่ามีหญ้าแล้วเราไปถอนหญ้าเนี่ยนะครับผมจะทำให้รากของทุเรียนเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับ ได้รับความเสียหายแล้วก็ทุเรียนจะป่วยจะป่วยนะครับจะอ่อนแอนะครับพออ่อนแอแล้วเนี่ยพวกโรคของทุเรียนหรือเชื้อราพวกอะไรเนี่ยจะเข้าทำลายทุเรียนเราได้ง่ายนะครับฉะนั้นอย่าให้ทุเรียนป่วยโดยการถอนหญ้าเด็ดขาดหรือว่าพรวนดินก็ห้ามทำนะครับผมนะฮะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่อยากฝากเอาไว้นะครับก็คือเรื่องของ ห้ามรองก้นหลุมนะครับ อย่าลองก้นหลุมทุเรียนนะครับถ้าจะลองจริงๆก็ลองได้นะครับควรจะเป็นลองโดยการใช้ไตรโคเดอร์มาหรือว่าปุ๋ยคอกที่ผ่านกระบวนการหมักมาแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าจะลองก้นหลุมของทุเรียนจริงๆเนี่ยห้ามใช้ห้ามใช้เคมีฮะนะครับผม เน้นย้ำเลยว่าห้ามใช้ปุ๋ยเคมีรองก้นหลุมทุเรียนเด็ดขาดนะครับถ้าจะลองจริงๆก็ไปศึกษาวิธีการลองก้นหลุมทุเรียนซะก่อนค่อยมา ค่อยมาลองค่อยมาปลูกแบบรองก้นหลุมนะครับผมนะฮะแล้วก็ตอนที่เราปลูกนะครับเป็นการปลูกใหม่ๆเนี่ยนะครับทุเรียนก็จะมีบ้างนะฮะที่จะใบไหม้นะครับ เดี๋ยวก็จะพาเดินดูทุเรียนสักหน่อยนะครับแต่แต่ไม่ได้พาไปเดินสวนใหญ่นะครับพวกในสวนใหญ่ที่ผมปลูกไว้สามสิบแปดต้นจะมาอัปเดตทุกๆเดือนนะครับ แต่เวลาทำคลิปนะครับผมก็จะเดินบริเวณนี้แหละนะครับผมเดินไปเดินมาบริเวณนี้แหละนะครับ ขี้เกียจเดินเข้าไปสวนใหญ่นะฮะมันไกลนะครับผมก็เดินพาชมแล้วก็ทำคลิปนะครับต้นนี้นะฮะจริงๆนี่เกือบตายเกือบตายแล้วนะครับผมเนื่องจากปลูกไว้ ใกล้กล้วยน้ำว้านะครับกล้วยน้ำว้านี่ก็ห้ามเอาไปปลูกใกล้ทุเรียนนะครับผมเนื่องจากว่ากล้วยน้ำว้านี่เป็นตัว เพาะเชื้อรานะครับแล้วก็จะนำเชื้อรามาใส่ทุเรียนของเรานะครับแต่ว่าจริงๆก็ปลูกได้ครับขอแค่เราหมั่นรดไตรโคเดอร์มานะครับเพื่อไม่ให้เชื้อราร้ายเข้ามาในบริเวณของทุเรียนเรานะครับตรงนี้ผมก็จะรดไตรโคเดอร์มาตลอดเลยนะครับจะแต่เดี๋ยวนี้ก็ใส่ปุ๋ยไปทุเรียนก็เริ่มแตกใบออกมาแล้วนะครับที่แรกเนี่ยใบไม่เหลือเลยนะครับผมเหลือใบสองใบนะครับตอนนี้ก็รอดเฉยนะครับผม นะฮะแล้วก็ตอนปลูกแรกๆเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีบ้างที่ว่าทุเรียนเนี่ยของเราเนี่ยใบไหม้นะครับผม ใบไหม้แต่ไม่ต้องตกใจนะครับผมบางคนปลูกแบบอ่าไม่ได้ศึกษาการปลูกอย่างดีก่อนนะครับปลูกไปแล้วเนี่ยใบทุเรียนเริ่มไหม้จากยอดใบนะครับจากปลายใบนะครับผม ไหม้จากปลายเข้าหาอ่าโคนใบเดี๋ยวผมหาตัวอย่างให้ดูนะฮะไม่มีนะครับผมไม่มีนะครับ ตอนที่ผมเคยปลูกครั้งแรกครั้งแรกเลยนะครับมีเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าไม่ได้ศึกษาวิธีการปลูกอย่างดีนะครับก็จะมีบ้างที่ทุเรียนใบไหม้นะครับแต่ว่าไม่ต้องตกใจนะครับเรื่องของใบไหม้เนี่ยมันเกิดจากระบบรากอ่า ปรับตัวไม่ทันนะครับผมระบบระบบรากได้รับความเสียหายก็ส่งผลมายังใบทำให้ใบไหม้นะครับแต่ว่านะครับผม รอสักพักรากทุเรียนปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศใหม่ได้นะครับใบเรื่องของใบไหม้มันก็จะหยุดเองนะครับผมอันนี้ไม่ต้องตกใจครับเรื่องของใบไหม้หลังจากการปลูกนะครับผม นะฮะ ครับวันนี้ก็มานะครับเล่าให้ฟังในเรื่องของปลูกทุเรียนไว้กินเองยังไงให้สำเร็จนะครับผมก็คือเรื่องของการใช้ใจปลูกเนี่ยเราจะต้องหมั่นดูแลเขาเป็นอย่างดีเหมือน อ่ามันดูแลนะครับผมแต่ว่าอย่าดูแลดีจนเกินไปนะครับถ้าดีจนเกินไปเนี่ยประคบประหงมจนเกินไปก็ ทำให้ทุเรียนเราเนี่ยตายได้ไม่รอดได้เหมือนกันนะครับผมฉะนั้นการดูแลทุเรียนต้องดูแลอย่างพอดีนะครับใช้ใจดูแลอย่างพอดีนะครับอย่าประคบประหงมจนเกินไปนะครับผม นะครับ นี่ฮะอีกอันนี้อีกต้นหนึ่งที่เกิดปัญหาจากเอาอ่าแตงกวามาปลูกใกล้ต้นแตงกวานะครับผม นะฮะนี่ฮะใบไหม้ครับผม นี่นะครับใบไหม้ก็จะมีหลายลักษณะนะครับใบไหม้จากขอบไหม้จากปลายใบนะครับลักษณะอาการก็จะแตกต่างกันไปนะครับผม ต้นนี้นะครับเกิดจาก อ่าเอามาปลูกปลูกใกล้แตงกวานะครับซึ่งแตงกวาเนี่ยมีเพลี้ยอยู่เยอะนะครับแล้วก็พอทุเรียนแตกใบเนี่ย เพลี้ยจากแตงกวานะครับกระโดดเข้ามาใส่ กระหน่ำต้นทุเรียนของผมเละเลยนะครับต้นนี้เละเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับบำรุงแล้วกำลังแตกยอดมารอบใหม่นะครับผมแล้วก็แตงกวาเนี่ยได้ถอนทิ้งไปแล้วนะครับแล้วก็ทำลายไปหมดแล้วนะครับผม รอบใบหน้าไม่มีเรื่องของอ่าเพลี้ยแน่นอนนะครับครับวันนี้ก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงช่วงท้ายของคลิปนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่จะปลูกทุเรียนมือใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับผมที่กำลังศึกษาการปลูกทุเรียนไว้กินให้รอดได้กินลูกนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนถึงช่วงท้ายของคลิปนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ